ไม่น่าเชื่อว่าจะมีพระผู้ใหญ่ระดับนั้นจะเพลียงพล้ำให้กับกากอฟอย่างชนิดที่ฟ้าถล่มดินทลายเลย คนนี้ต้องถือว่าเป็นเพชฌฆาตมือหนึ่งของประเทศไทย คิดไม่ถึงคาดไม่ถึง ว่าวัดดังๆใหญ่ๆแล้วก็มีคนศรัทธานับถือมาก โดยเฉพาะวัดปากน้ำวัดนั้นไม่เสียนะวัดปากน้ำก็ยังดีเหมือนที่เคยคนทำน้ำปุนกันทานมาแต่ว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะมีพระผู้ใหญ่ระดับนั้น จะเพลียงพล้ำ ให้กับกากอฟ อย่างชนิดที่ ฟ้าถล่มดินทลายเลยคือญาติโยมรู้สึกว่า ที่มาทำบุญไหว้พระ ตกใจอ่ะ เห็นตำรวจเข้าไป อย่างนั้นตกใจ คิดไม่ถึงว่า พระที่ตัวเองเคารพไหว้กันมา นับถือกันมา จะเกิด เสียท่าสีกา อย่างชนิดที่ ไม่เคยโดนโดนแบบต่อเนื่องแล้วมันใหญ่ ทั้งสามวัดเลยอ่ะ จะเป็นวัด โสธร จะเป็นวัดประยูร ซึ่งก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในทางพระเผยแพร่ พระอะไรดีๆนะ ส่วนดีเยอะละแต่ว่าคราวนี้ มีดีแตกซะองค์หนึ่ง ก็ เห็นหนีกันไปบ้าง ไปหลบไปที่ไหนไม่กลับวัดบ้าง แต่เชื่อว่าหนีศึกคงมีบ้างแล้วล่ะ แต่โดนจับศึกก็มีละ อันนี้ว่า จะจัดการกันยังไงต่อไป ที่จะรักษา ศรัทธาประชาชนไว้ ตามบทที่เมื่อสองวันนี้แม่ ตื่นขึ้นมาเปิดดู ทีวีช่องเก้า เขาเอาเรื่องราวพระ ที่ มหาจุฬา ทำอะไรต่ออะไรประโยชน์ มีประโยคหนึ่งที่บอกว่า พระพุทธเจ้าบอกว่า พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ จงทำให้มหาชนเป็นอันมาก มีความสุข มีความสบายใจ ช่วยทำให้ประชาชนมีความสุขเนี่ย พระพุทธเจ้าขอร้องไว้เลยเชียว อ้อนวอนด้วยซ้ำไปว่าอย่าไปทางเดียวหลายองค์นะช่วยกันไปทำให้ประชาชนเขามีความสุข แต่ตอนนี้ กลุ่มหนึ่งอะไม่ใช่ทั้งหมด พระกลุ่มหนึ่ง สร้างความทุกข์ให้ญาติโยม โดยการทำเสื่อมเสียจนกระทั่ง ถูกจับสึกบ้างติดคุกบ้าง ด้วยสีกาคนหนึ่ง คนนี้ต้องถือว่าเป็นเพชฌฆาตมือหนึ่งของประเทศไทย ที่ ไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลย มี ทุ่มเงินด้วยนะเห็นตามข่าวว่า ทุ่มเงินไปทำบุญเยอะๆจนพระตายใจอ่ะ นึกว่าเขามาดี ก็เลยไม่ระวังตัว ก็เพลียงพล้ำไป แต่เอาละญาติญาติโยมเนี่ยอย่าพูดคำนี้นะว่าพระไม่ดีจะเลิกทำบุญเลิกนับถือศาสนา ถ้าเราคิดดูนะ ทุกสถาบันน่ะมีปัญหาทั้งนั้น แต่บอกว่าถ้าตำรวจไม่ดีเลิกไม่มีตำรวจดีกว่า โจรผู้ร้ายก็ระเบิดเลยสินะ บอกทหารไม่ดีคนสองคน เลิกกองทัพเลย แล้วพอราทางนู้นเขาบุกเข้ามา ล้ำแดนเข้ามา ใครจะไปปะทะล่ะ ตอนนี้ถ้าไม่มีแม่ทัพภาคสอง ทางนู้นจะเข้ามาและทางนี้จะมีอะไรยันได้อะ เพราะนั้นต้องมี ศาสนาต้องมี ตำรวจก็ต้องมีทหารก็ต้องมี คนดีๆ ก็ต้องมี อย่าให้ ความเลวของคนสองคนคนเดียวเนี่ย มาทำลาย โอกาส ไม่ให้เราทำบุญ อย่างนี้มัน ฉลาดหรือเปล่า เรา ต้อง ทำดีของเราต่อไป ใครจะชั่วจะเลวก็เขาก็รับกรรมเขาเอง กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกยังเป็นไปตามกรรม เพราะฉะนั้นอย่าพูดคำว่าพระไม่ดีแล้วจะเลิก ไม่มีศาสนาแล้ว ต้องต้องคิดทุกสถาบันน่ะ ต้องมีต่อ นะต้องมีต่อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ